Smooth สบายแล้วก็ดีมากค่ะ หลักเลยก็คือผู้สูงอายุจะชอบมาก เพราะว่าเตียงไฟฟ้าเนี่ยนอกจากจะปรับขึ้นลงได้แล้วก็เอนขึ้นนั่งได้ด้วย สวัสดีค่ะ หมอแก้วนะคะ อาจารย์ดรแพทย์จีนสุภารตาเกียรติวิทย์ค่ะ หมอแก้วจบปริญญาตรีนะคะ แพทย์แผนจีนนะคะ จากมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนเซี่ยงไฮ้โดยตรงเลยตลอดหลักสูตร 5 ปีนะคะ หลังจากนั้นก็ต่อโทนะคะ ทางด้านแพทย์ผสมผสานที่มหาวิทยาลัยฟูตันนะคะ หรือว่าภาษาจีนก็คือฟูตันต้าเฉวยนะคะ ในช่วงที่หมอแก้วเรียนปริญญาโทนะคะ ก็มีการขอทุนของรัฐบาลจีนนะคะ ตลอดหลักสูตร 3 ปีเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็กลับมาทำงานเนาะแล้วก็ไปต่อปริญญาเอกอีกทีหนึ่งนะคะ ที่มหาวิทยาลัยกีฬาเซี่ยงไฮ้นะคะ สาขา Sport Rehabilitation หรือว่าการเวชศาสตร์ฟื้นฟูทางด้านกีฬาค่ะ ก็คุณส้มโอกับคุณวัดนะคะ เจ้าของ SOMOBEAUTY นะคะ เป็นลูกค้าประจำของคลินิกเลยมีการปวดเมื่อยก็มาใช้บริการฝังเข็มครอบแก้วเป็นประจำเลยค่ะรวมไปถึงการฝังเข็มเสริมความงามด้วย ก็จากการที่เรามีปัญหาระหว่างการทำงานเนอะไม่ว่าจะเป็นการที่คนไข้ตัวใหญ่หรือว่าหมอตัวเล็กนะคะคุณวัดก็มีการแนะนำว่าเอ๊ะถ้าที่บริษัทเนี่ยมีเตียงไฟฟ้าก็เลยแนะนำว่าให้หมอลองใช้เตียงไฟฟ้าดู เพราะว่าเตียงไฟฟ้าเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้ด้วย หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นอาการออฟฟิศซินโดรมคนวัยทำงานนะคะ บ้านหมอแกล้วคลินิกนะคะ เป็นการรักษาแบบแพทย์แผนจีนนะคะ หลักๆเลยก็จะมีการฝังเข็มครอบแก้วนะคะ แล้วก็จะมีการติดหมุดที่ใบหู จริงๆก็ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกวาซาเนาะการกวาซาใบหน้านะคะ การฝังเข็มการครอบแก้วเราก็ใช้เตียงไฟฟ้าที่คุณวัดหรือคุณส้มโอแนะนำมาได้หมดเลย หลักเลยก็คือผู้สูงอายุจะชอบมาก เพราะว่าเตียงไฟฟ้าเนี่ยนอกจากจะปรับขึ้นลงได้แล้ว ก็คือปรับเอนขึ้นนั่งได้ด้วย ระหว่างที่เราปรับขึ้นลงหรือว่าปรับให้มันนั่งหรือว่าลงได้นะคะ ระหว่างที่ผู้สูงอายุจะลงจากเตียง ก็คือตัวเตียงก็จะมีแขนที่ค้ำยันได้ด้วย ซึ่งก็ค่อนข้างจะแข็งแรง คือผู้สูงอายุก็สามารถค้ำแล้วก็ลุกยืนขึ้นเองได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาบางทีที่การที่จะใช้บันไดเราก็ไม่ใช้บันไดเราใช้เป็นการปรับเตียงให้ต่ำสุด แล้วก็ปรับเตียงให้นั่งเพราะฉะนั้นสามารถขึ้นลงนั่งเองได้ด้วย ที่คนไข้นอนคว่ำก็สามารถนอนในระยะเวลาที่นานได้ก็ไม่ได้มีปัญหาว่าหายใจไม่ออกหรือว่าเจ็บหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตัวเบาะของเตียงไฟฟ้าก็จะนุ่ม smooth สบายแล้วก็ คนไหนที่สนใจจะมาที่คลินิกนะคะ search คำว่าบ้านหมอแกล้วคลินิกได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นมาเลยสามารถทำนัดผ่านทาง inbox ได้เลยค่ะ หรือว่าทาง Instagram ก็ชื่อเดียวกันนะคะ บ้านหมอแกล้วคลินิกเหมือนกันค่ะ บ้านหมอแกล้วคลินิกนะคะ อยู่ที่ลาดพร้าววังหิน 89 นะคะ หรือว่าถ้ามาทางรถไฟฟ้าก็จะลงที่สถานี BTS เสนานิคมได้เลยค่ะ คอสเมกนะคะ วันที่ 5 พฤศจิกายนช่วงบ่ายนะคะ ก็สามารถเข้ามาตรวจร่างกายตรวจสุขภาพฟรี มีการแมะแพทย์แผนจีนนะคะ ได้ที่บูธของ SOMOBEAUTY ได้เลยค่ะ แล้วก็พบกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ทางจากบ้านหมอแกล้วคลินิกได้ด้วยค่ะ พบกันที่งานคอสเมกนะคะ